เหตุผลให้ชนะอารมณ์ให้ได้นะฝึกไว้เนาะข้อหนึ่งนะข้อสองคือ ให้มองการลงทุนเหมือนกับขับเครื่องบินอะ ให้มองการลงทุนสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง เหมือนกับไปขับเครื่องบิน จู่ๆจะขับไม่ได้มันต้องไปเรียนก่อนพอเรียนปุ๊บ ก็ยังขับไม่ได้ก็ต้องไปเป็นอ่าไปนั่งขับเป็นเป็นผู้ช่วยบินก่อนผู้ช่วยนักบินอ่ะ เป็นมาห้าปีนะเห็นบอกไปห้าปีอ่ะผมเชื่อว่าห้าปีถึงจะไปขับเครื่องบินแล้วจะมีผู้โดยสารนั่งก็ไปได้เขาถึงจะปล่อยมือไง เช่นเดียวกัน เวลาเราจะลงทุนในตลาดหุ้น หรือจะลงทุนในตลาดคริปโตหรือจะลงทุนในตลาดทองคำ หรือจะซื้อคอนโดซื้อที่ดินซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วแต่ที่ดินแล้วแต่เนี่ย ต้องไปเรียน จำไว้เลยเหมือนขับเครื่องบินน่ะต้องไปเรียนก่อนจู่จะไปไปซื้อเลยไม่ได้ซื้อเดี๋ยว เดี๋ยวจะ มีปัญหาเนี่ยมีอุบัติเหตุถ้าเป็นเครื่องบินก็เหมือนว่าต้องไปเอ่อเดี๋ยว มีปัญหาแน่นอนขับเครื่องบินปุ๊บเดี๋ยวคนใครโดยสารปุ๊บ ไม่มีใครมาโดยสารกับเราอ่ะนะเออให้คิดอย่างนี้เลยเหมือนไปขับเครื่องบินนี่แหละ ก็ต้องไปเรียนก่อนเรียนเสร็จแล้วไปไง มันต้องมีการถูกลองภาคสนาม การลงทุนในตลาดทุนต่างๆ ท่านต้องตั้งงบ ตั้งงบสักประมาณสักหลักหลักหมื่นก็ได้เอาสักหมื่นหนึ่ง สมมติซื้อหุ้นเนาะ ซื้อหุ้นสักท่านก็จัดไว้สักหมื่นหนึ่งเอาไว้เรียนรู้ เอาไว้เลยเรียนเลยหนึ่งหมื่นบาทนะกระจายเลยเอาอย่างตัวละพัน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 สักสิบตัว เอาอาจจะตัวกลุ่มพลังงานกลุ่มค้าปลีก กลุ่มอะไรอ่ะ กลุ่ม เมื่อกี้พลังงานค้าปลีกแล้วก็กลุ่มเรื่องของ ด้านของอาหาร โรงแรม อะไรที่ท่านชอบอ่ะเอาสักห้ากลุ่ม กลุ่มละสองตัวสองตัวสองตัวได้เอาสักสิบตัวอย่างเงี้ยเล่นไปให้หมดให้รู้พฤติกรรมของแต่ละอุตสาหกรรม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  ให้ท่านเรียนรู้ งบมันไม่เหมือนกันนะเอ่องบแต่ละอันไม่เหมือนกันเอ่อถ้าท่านศึกษาก่อนพวกนี้ก่อนนี่คือการเรียน ให้ก็จ่ายค่าหน่วยกิตอ่ะอาจจะประมาณสักหมื่นทดลอง อ่ามันต้องลองนะมันต้องลองจริงอ่ะลองทุกเหมือนกับลองก็ลองขับนี่แหละ เราเรียนปุ๊บเราลองขับ ถ้าไปเรียนไปประมาณสักปีหรือสองปีอ่ะ เรียนจนช่ำชองเรียนรู้จากอุปนิสัยของหุ้น เรียนรู้จากอุปนิสัยตัวตนของเรา หนึ่งนะ เรียนรู้อุปนิสัยตัวตนของเราเรียนรู้อุปนิสัยของหุ้นด้วยมันเข้าได้ไหมเราชอบไหมแบบนี้ เราชอบเอ่อ ในอุตสาหกรรมแบบนี้ไหมเราชอบอุตสาหกรรมบางที เอ่อเราชอบไม่ชอบบางทีมันก็ไม่ไม่ไม่สนุกเนาะมันต้องชอบ บางทีเราชอบ สายพลังงานเนี่ย เราก็ไปลงเรื่องพลังงานคงชอบเรื่องของขนส่งโลจิสติกแล้วก็ไปชอบโลจิสติกผมก็ชอบเรื่องของฟินเทคแล้วไปฟินเทคแล้วแต่แล้วแต่ท่าน คือแล้วแต่ความชอบนะเราก็ไปมุ่งตัวนั้นไปนี่คือต้องไปเรียนอย่างนั้นเนาะจำไหมเพราะว่าหนึ่ง ถ้าจู่ๆลงไปสนามปุ๊บ บอกเลยนะฮะก็เหมือนเราขับเครื่องบินแหละ จู่ๆไปขับเครื่องบินแล้วสตาร์ทเขาให้ให้ให้ขับเครื่องบินแล้ว เป็นไงท่านขับได้ไหมไม่ได้หรอ <laughs> ยังไงก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เรียนไง มันไม่ดีไม่ได้เรียนเรื่องของภาคปฏิบัติด้วย ทฤษฎีในห้องเรียนก็ไม่ได้เรียนปฏิบัติก็ไม่ได้ปฏิบัติจู่ๆจะไปขับเครื่องบินไม่ได้คิดอย่างนี้เลยนะ นี่คือการลงทุน ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ ไปซื้อสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะ ให้คิดว่า จะไปขับเครื่องบิน